สวัสดีครับทุกคนนะครับ ตอนนี้นะฮะเราก็จะมาต่อสาย CPU เราเล่นเราจะมาทำการต่อสายพัดลมกันเนาะนะครับ มีทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันเนาะสำหรับเคส Aurora นะฮะ สายที่เห็นนี่นะครับจะเป็นสาย USB 3.0 แล้วก็สายไฟที่เปิดกับเมนบอร์ดนั่นเองนะฮะ ที่เปิดหน้าเครื่องนั่นแหละนะฮะ ตอนนี้นะครับเราทำการต่อไปละ 4 ตัวนะครับ พัดลมเนาะ จากนั้นนะฮะก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์กับ SSD นะฮะ SSD ก็จำนวนประมาณ 120 กิกส่วนฮาร์ดดิสก์ก็จะ1เทราไบต์นั่นเอง มีจำนวน 2 ถาดด้วยกันเนาะให้ใส่ มาฮะทุกคน หลังจากนั้นนะครับมาแกะ SSD กันดีฝ่าเนาะนะครับ SSD นะครับเป็นตัวที่ทำให้อะไรก็ลื่นไปหมดนะฮะนะอะไรก็ลื่นไปหมดนั่นแหละนะครับแกะ SSD มาเลยนะเราก็ทำการใส่ SSD ขันน็อตทั้ง 4 จุดให้ดีนะขันน็อตทั้ง 4 จุดให้แน่นทั้ง 4 จุดเลย 1 2 3 4 ครบแล้ว อันนี้ก็แรม 16 กิกเมนบอร์ดก็ H310 ของ Gigabyte นะฮะ เราจะทำการใช้มีดคัตเตอร์แกะลงไปฉีกถุงเลออกมานะครับฉีกถุงเลออกมาจะได้เมนบอร์ด H310 อย่างเต็มตัวแรม 16 กิกลงไปใส่ช่องแรกนะ ช่องแรกเนาะใส่ช่อง 2 มันก็ติดเหมือนกัน แต่ว่าใส่ช่องแรกมันจะทำงานเสถียรฝานั่นเองนะฮะ โอ้โห อันนี้เป็นไงฮะ เกือบบานนะครับผมนะ ฝานะครับฝาเมนบอร์ดนะครับผมนะ เราต้องทำการวัดดูว่ามันตรงกันหรือเปล่านะฮะ ตรงไหมโอ้ ตรง โอเค ใช้ได้ เห็นไหมมาฮะ เราทำการใส่ตัวเคสเลย นี่ครับ ใส่กรงล็อกแน่นจัง แน่นจัง ใส่กรงล็อกเลยครับผมทุกคน เป็นไง ตรงล็อกแล้ว เป็นไง สวยใช่ไหมล่ะ โอ้โห พัดลมหมุนอีก ได้เวลาประกอบแล้ว โอเค ก็อยู่กับช่วงของการประกอบกันนะฮะ ก็ตอนนี้นะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะทำการใส่ขาน็อตให้ตรงกับเมนบอร์ดเนาะนะฮะ โอเคนะ ใส่ให้ตรงกับเมนบอร์ด ถ้าขันไม่แน่นขันไม่ลงใช้บล็อกขันช่วย หลังจากนั้นเราก็จะทำการเอาบอร์ดวัดดูว่าขามันตรงกับเมนบอร์ดหรือเปล่า เมนบอร์ดตัวนี้มีทั้งหมด 6 จุดด้วยกันเนาะ มีทั้งหมด 6 จุดด้วยกันเนาะสำหรับเมนบอร์ดตัวนี้นะฮะ โอเคมาเดี๋ยวเราจะทำการใช้น็อตขันน็อตที่จะขันก็จะเป็นน็อตปากเบะเบะปากเบะนั่นแหละนะเราจะขันให้ครบทั้ง 6 จุดเลย ขันไปเลย ขันให้ครบทั้ง 6 จุด เสร็จเรียบร้อยครับผมทุกคน ตอนนี้นะฮะเราก็ได้เมนบอร์ดที่ยึดกับตัวเคสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็จะทำการร้อยสาย USB 3.0 นะฮะเข้ากับตัวเมนบอร์ดในช่อง USB 3.0 นะฮะ เสียบสายไฟนะ สายไฟฮาร์ดดิสก์แล้วก็สาย restart แล้วก็สาย power นะฮะสำหรับตัว H310 นะครับเสียบลงไปนะฮะบางบอร์ดจะไม่เหมือนกันแล้วก็ USB 2.0 ด้วยแล้วก็เสียง Audio Sound ด้านหน้า ฉีกถุงสายฮาร์ดดิสก์สาย SSD ยืดให้ตรงเพราะมันขดอยู่ เราจะยืดให้มันตรงหลังจากที่มันตรงแล้วเดี๋ยวเราจะทำการสอดเข้าไปด้านหลังซึ่งด้านหลังมันก็จะมี SSD แล้วก็ฮาร์ดดิสก์อยู่เราจะเสียบฮาร์ดดิสก์ไว้ช่องที่ 2 และ SSD ไว้ช่องแรกเพื่อในการบูต Windows อย่างไวเฉียบพลันนั่นเองแล้วเราก็ทำการเอาหัวงอเสียบเข้ากับฮาร์ดดิสก์และเอาหัวตรงเสียบเข้ากับ SSD 120 กิกเพราะหัวงอเสียบไม่ได้มันติดกำแพง ครับชิ้นส่วนต่อมาก็จะเป็นการ์ดจอนั่นเองนะครับผมนะพระเอกของเรื่องเลยนะฮะก็จะเป็นยี่ห้อนะครับผมนะ MSI นะครับผมนะครับมา GTX 1650 นะฮะสำหรับสเปคนี้นะครับผมเนาะนะครับตัวพระเอกกันเลยทีเดียวฉีกถุงเลออกมาพบกับการ์ดจอที่สวยงาม MSI GTX 1650 โอ้โหมาพร้อมกับ3พอร์ต DVI พอร์ต HDMI พอร์ต Display มันปลดล็อกมันนะฮะปลดล็อกท้ายการ์ดจอปลดล็อกเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราทำการเอาเพจหลังมันออกมาด้วยเนาะเพราะว่ามันมีตั้ง3พอร์ต แล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวเราทำการขันการ์ดจอให้แน่นนะฮะขันให้แน่นทั้ง2ตัวด้วยกันนะฮะใช้น็อต2ตัวในการขันการ์ดจอใบนี้นะฮะเพราะว่ามันมีหลายพอร์ตเนาะนะฮะก็เดี๋ยวเราใช้ไขควงในการขันดีฟ่าไขควงไฟฟ้านะฮะ ไม่รู้จะคิดยังไงนะฮะ ขันเสร็จแล้วนี่ก็เช็คการ์ดจอแน่นหรือเปล่าแน่นไหมไม่แน่นให้กด Power Gaming Master 700 วัตต์เราแกะออกมาแล้วเราก็จะใส่ไปใต้กระทุนของบ้านออโรรา700 วัตต์นะฮะอันนี้โอ้ทำไมแน่นจังแน่นแน่นยัดเข้าไปยัดจนเกินนะยัดจนเกินเดี๋ยวผ่านน็อตทั้ง4ตัวดีกว่าขันน็อตทั้ง4ตัวขันให้แน่นเลยนะซึ่งทั้ง4ตัว ท้ายสุดขนาดนี้เดี๋ยวเราจะมาเทียบสายจาก power เข้าเมนบอร์ดกัน อันนี้ก็จะเป็นสาย CPU นะฮะ เดี๋ยวเราจะเสียบให้ครบทุกสายนะฮะ สายไฟเลี้ยงการ์ดจอไม่มีนะ อันนี้ก็จะเสียบสายฮาร์ดเสียบสาย SSD เราเสียบให้แน่นนะฮะ หลังจากเสียบเสร็จแล้วเราก็จะทำการเก็บสายทุกสายที่อยู่ด้านหลังตัวเคส Aurora ที่อยู่ด้านหลังบ้านตัวเคส Aurora นะฮะ เดี๋ยวเราจะมัดเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยกรรไกรตัดเล็บใช้ตัด โอ้โห เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง โอ้โห เรียบร้อย ปิดฝาโลงฮะ ปิดฝาโลงฮะ ปิดฝาโลงไปฮะ ครับผม ตอนนี้ก็เดี๋ยวขันนะ ขันทั้ง2จุดเลย เป็นไง พลิกหน่อย โอ้โห โอ้โห อย่างจ้าบนะ รอนางเอกของเรามาแล้วฮะ CPU i5 9400F นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะทำการแกะตัวกล่องเอาตัว CPU ออกมานะฮะ แกะ CPU ตัว CPU ออกมานะขณะนี้นะ ก็เราต้องจับ CPU อย่างดีๆนะ ต้องดูซ็อกเก็ตของมันให้ดีด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวขางอเป็นเรื่องเลยนะ ดูให้ดีฮะ เล็งให้ดี ใส่ลงไป โอ้โห ตรงล็อกพอดีฮะ ตรงล็อกพอดี เดี๋ยวเราทำการปิดกระดอง เราก็จะทำการปิดกระดองมันนะฮะทุกคน กระดองเสร็จแล้ว กระดองจะกระเด้งออกมาดังแก๊ก เราทำการใส่ขาพัดลม ให้ขาพัดลมดังแก๊กทั้ง4ขานะฮะ CPU i5 9400F พร้อมปิดฝา โอเคฮะทุกคนเสร็จแล้ว โอเคพร้อมเปิดเครื่องพร้อมใช้งานโอบ้านออโรราสวยไหมเอ่ยทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าอยากให้ประกอบ ถ้าอยากให้พากย์แบบนี้อีกก็ฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันกด Subscribe เป็นครอบครัวเดียวกันวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ